สวัสดีค่ะ พี่ชื่อณัฐรัตน์เกียรติขจรพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อซิน อายุ 52 ปีนะคะ พี่ติดตามเพจของอาจารย์มาเนี่ยเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว ปกติเนี่ยพี่เป็นคนที่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยอยู่แล้วนะ พี่ก็ศึกษาเรื่องฮวงจุ้ย แต่พอพี่มาเจออาจารย์ท่านพูดถึงเรื่องตี่ลี่ พี่ก็เลยมาศึกษา ดูทุกเทปของอาจารย์ จนกระทั่งพี่มีความมั่นใจ แล้วก็เลยตัดสินใจรีโนเวทบ้านใหม่หมดเลยตามจากจังที่ฟังจากอาจารย์มาทั้งหมดเลยค่ะ จากที่พี่เนี่ยได้ฟังและพี่ก็ได้ศึกษาและพี่ก็ได้มาปรับเปลี่ยนในบ้านของพี่เองเนี่ย พี่รู้สึกว่า ดีขึ้นนะคะ ความอยู่เนี่ยรู้สึกสุขสบายขึ้นนะ จากที่เมื่อก่อนนี้เคยมีปัญหามีอะไรเนี่ยลดน้อยลงแทบจะไม่เหลือเลย สาเหตุที่พี่ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะตี่ลี่ภายในบ้านเนี่ย เพราะว่า พอพี่ได้ศึกษาเนี่ยในช่วงนั้นนะพี่ป่วยอะค่ะ พี่ป่วยปางตายเลยนะ คนนอกบ้านเนี่ยจะไม่รู้หรอก แต่พอเรามาอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่า สุขภาพเราแย่มาก หายใจแบบพะงาบพะงาบแบบเหมือนแบบปางตายเลยจริงๆ พอเรามาได้มา ศึกษาแล้วเนี่ย เราคิดว่า มันน่าจะเป็นเหตุอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนูลม หรือว่าเป็น จั่วที่ว่าจะแทงเข้ามาในบ้านเรานะคะ หรือแม้แต่ไฟอะค่ะ ที่ว่านอนส่งลงมาทางเตียง ปัญหาเรื่องการเงินก็คือ ธรณีข้างใต้ซิงค์นะคะตรงเนี้ยพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยน เพราะว่าเรื่องสุขภาพนี่ไปหาหมอรักษายังไงก็ไม่หาย แต่พอพี่ปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่อาการพี่ก็ดีขึ้นนะ ไม่ได้ว่าจะคิดไปเองนะ แต่รู้สึกว่า ปกติเนี่ยจะใส่แมสแล้วพูดอย่างเงี้ยไม่ได้เลย สามีพี่ป่วยเนี่ยนะคะ เกิดจาก พี่ก็ไม่รู้นะว่าแฟนพี่ป่วย แต่ว่า พี่ก็มาสังเกต เอ๊ะทำไมปากเขาเริ่มเบี้ยว แล้วก็ความดันก็สูงสูงมาก 200 กับ 200 แล้วก็ปากเริ่มเบี้ยวละ พอมาเห็นอาจารย์พูดถึงเรื่องหม้อแปลงอะค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ หันหน้าออกอยู่ซ้ายมือเนี่ยมีหม้อแปลงไฟ พี่คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้ พี่ก็เลยได้ซื้อของอะค่ะ เป็น น้ำเต้านะคะ แล้วก็ กระจก มาติดหน้าบ้าน แฟนพี่ก็ ดีขึ้น แต่ไม่ได้ดีแค่นี้นะคะ พี่ก็ต้องพาแฟนเนี่ยไปรักษาด้วย
สวัสดีครับผมชื่อนายเจิดศักดิ์แสงทองเจริญ หรือชื่อเล่นชื่อน้อยอายุ58ปี อาการเจ็บป่วยของผมเหรอก็เริ่มมาปีกว่าๆแล้ว คือช่วงนั้นน่ะรู้สึกว่าเราทำงานเรารับผิดชอบงานเยอะมาก ทำให้เกิดอาการเครียด เครียดก็ทำให้ความดัน ขึ้นสูง แล้วก็เริ่มมีอาการ อย่างที่ภรรยาบอกว่าเริ่มมีปากเบี้ยวปากเปรี้ยวอะไรเงี้ย เราก็เริ่ม ไม่ค่อยจะดีแล้ว หลังจากที่ภรรยามา ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง อาการต่างๆ ก็ทุเลา แล้วก็ประกอบกับเราก็ไปปรึกษาหมอด้วยทางแผนปัจจุบัน ทั้งสองอย่างก็ทำให้ร่างกายของผมรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมากๆก็รู้สึกว่าเครียดนะ เครียดมากๆว่า เราเอ๊ะทำไมถึง ทั้งที่เราก็เป็นคน ออกกำลังกายทำนู่นทำนี่ตลอดเอ๊ะทำไมถึงมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้น ก็น่าจะมีส่วน อย่างอื่นด้วยหรือเปล่าที่อย่างนี้ที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้ เราก็เลย ปรึกษาภรรยาแล้วก็ภรรยาก็ดูตรงนี้ก็ มันน่าจะมีส่วนเกี่ยวกับตัวบ้านเรานะ เราก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตามที่ภรรยาเป็นคนศึกษา
จริงๆแล้วเขาก็ทำการแก้ไข ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาแล้วผมบอกว่าบางอย่างไม่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ยังไม่เชื่อแต่พอเวลาเกิดขึ้นแล้วเขาก็เลยทำการแก้ไขตอนนี้ก็สุขภาพเริ่มดีขึ้นแต่ยังดีขึ้นไม่ที่สุดนะครับเพราะว่าในห้องนอนเขายังมีเครื่องใช้ไฟฟ้ายังมีจุดต่างๆที่มันทำลายสุขภาพเขาอยู่ถ้าอาจารย์แนะนำเรื่องสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือกางมุ้งนอนนะครับกางมุ้งนอนอันนี้คือดีที่สุด แล้วก็เรื่องของบันไดนะครับยึดติดให้มั่นคงให้ได้ครับประตูหลังประตูสุดท้ายถ้าอยากให้เก็บทรัพย์ให้อยู่นะครับต้องเปลี่ยนประตูให้เป็นประตูที่ไม่สามารถให้ลมออกได้นะครับเป็นประตูไม้ประตูเหล็กอย่างที่บอกนะครับอันนี้ก็คือแนวทางการแก้ไขสิ่งที่เหลืออยู่ซึ่งจริงๆแล้วคุณแก้ไขทุกอย่างมาได้ถูกต้องแล้วนะครับเหลืออีกบางจุดเล็กๆน้อยๆอันนี้แก้ไขให้ถูกต้องแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับครับ